ขึ้น ยืดอก
อืม
เงยหน้า
เอ้ย
กางมือออก
อืม โอ้ย
ยืดตัวให้ตรง
อืม
ลุกขึ้น
เฮ้ย
อืม
เสียวอู่ว่าไงบ้างอะ
เขาบอกว่าเขาอธิบายกับท่านอ๋องไปแล้ว แต่ท่านอ๋องไม่พูดอะไรเลยเจ้าค่ะ
เฮ้ย
คุณหนู ข้านวดท่านเจ็บเหรอ
อืมร่างกายก็เจ็บตรงนี้ก็เจ็บ
บาดแผลที่นายท่านตีก็ยังไม่หาย ตอนนี้ยังต้องมาฝึกทุกๆวันแบบนี้อีก เป็นพระชายาเอกนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
วิข้าไม่ได้อยากเป็นพระชายาเอกสักหน่อยอ่ะข้าอยากไปเจอท่านอ๋อง
ตอนนี้เป็นว่าที่พระชายาเอกแล้วจะไปเจอท่านอ๋องไม่ได้แล้วนะ
แต่ว่า ข้าอยากเจอเขาอ่ะ
iQIYI。